สวัสดีค่ะ เจริญลาภพระเครื่องมาสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องพี่ๆสายพระเครื่องทุกๆท่านค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ห้าสิบห้า ค่ะ น้องขอฝากพี่ๆที่ผ่านเข้ามาชม แวะเข้ามาชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อๆไปของน้องค่ะ วันนี้น้องมีพระสมเด็จเนื้อหาเก่าๆค่ะ เนื้อสวยๆ มาแบ่งมาปันให้คุณพี่ในราคาเบาสบายค่ะ องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ ของน้องเป็นหมายเลขเดียวกันค่ะ น้องส่งฟรีค่ะ มีเก็บปลายทาง ปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ส่งจริงส่งตรงปกทุกรายการค่ะ เรามาเริ่มหมายเลขหนึ่งค่ะ เป็นสมเด็จฐานคู่ค่ะ พระเกศชนซุ้มค่ะ มวลสารเป็นเม็ดๆค่ะ มีรอยปริรอยแตกตามธรรมชาติของพระเก่าค่ะพี่ๆ แขนโอบโค้งสวยมากค่ะ เนื้อหาของพระออกทางมันเงาค่ะ องค์พระสมบูรณ์สวยงามค่ะ มวลสารเป็นเม็ดๆเลยค่ะพี่ๆ มวลสารเยอะๆ พุทธคุณเยอะๆค่ะ ต่อไปหมายเลขสองค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระเกศทะลุซุ้มค่ะ มีคราบความเก่าค่ะพี่ๆ คราบกรุคราบเก่าค่ะ แต่องค์พระยังสมบูรณ์ชัดเจนสวยงามค่ะ ได้รูปได้ทรงค่ะพี่ๆ มีรอยยุบ รอยย่นของมวลสารค่ะ ตามอายุของพระค่ะ ซุ้มโค้งสวยงามค่ะพี่ๆ พระเก่าแต่ยังคงความสวยงามความชัดเจนค่ะ เนื้อเก่าๆ เนื้อสวยๆค่ะ ต่อไปหมายเลขสามค่ะ เป็นสมเด็จมีหน้ามีตาค่ะ เนื้อหาของพระมันเงาค่ะพี่ๆ มีรอยแตกรานคล้ายชามสังคโลกค่ะ มวลสารเม็ดแดงเม็ดเขียวค่ะ มีเส้นสังคติค่ะ หน้าตาชัดเจนค่ะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจค่ะ ต่อไปหมายเลขสี่ค่ะ เป็นสมเด็จปรกโพค่ะพี่ๆ มีเส้นผ้าทิพย์ มีเส้นสังคติค่ะ เนื้อสวยค่ะ เส้นซุ้มครอบแก้วสวยงามสมบูรณ์ทั้งสองด้านค่ะพี่ๆ มีคราบไขความเก่าค่ะ ฐานด้านล่างเป็นร่องลึกเลยค่ะพี่ๆ น้องแบ่งปันในราคาเบาสบายค่ะ องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการค่ะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ สวยมากๆค่ะพี่ๆ พระเก่ามีอายุค่ะ ต่อไปหมายเลขห้าค่ะ องค์นี้มีฐานแซมค่ะพี่ๆ พระกันหูชิดค่ะ ติดทั้งสองข้างสวยงามค่ะ มีเส้นผ้าทิพย์ มีเส้นสังคติค่ะ มวลสารแน่นๆค่ะ เม็ดเขียวเม็ดแดงค่ะ มวลสารเยอะๆ พุทธคุณเยอะๆค่ะ มีรอยยุบตัวของมวลสารค่ะพี่ๆ ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระเก่าๆค่ะ มีคราบไข่คราบเก่าค่ะ มวลสารเยอะๆ พุทธคุณเยอะๆค่ะ ต่อไปหมายเลขหกค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ เป็นพระลงกุค่ะพี่ๆ มีคราบลักเก่าคราบทองเก่าค่ะ สันนิษฐานว่าเป็นพระลงกุค่ะ พี่ๆดูชอบใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหนสามารถปิดได้ตามหมายเลขตาม อี พี ค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวด พี่ๆก็ทราบถึงพุทธคุณค่ะ พุทธคุณเข้มขลังกันเลยค่ะ ต่อไปหมายเลขเจ็ดค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ เป็นพระลงกุค่ะพี่ๆ เนื้อเก่าจัดมากค่ะ มีคราบลักคราบทองเก่าค่ะ ด้านหลังเป็นพระพุทธค่ะพี่ๆ องค์ละสองร้อยบาททุกรายการค่ะ ต่อไปหมายเลขแปดค่ะ องค์นี้เนื้อหาแห้งเก่าค่ะ มีรอยแตกรอยยุบตัวค่ะ มีคราบไขความเก่าค่ะ พี่ๆดูภาพตามน้องไปได้เลยค่ะ พี่ๆสามารถแอดไลน์มาขอดูเพิ่มเติมค่ะ ศูนย์เก้าห้าหนึ่งหกสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์เก้าห้าหนึ่งหกสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า ค่ะ ปิดได้ตามหมายเลขตาม อี พี ค่ะ องค์ละสองร้อยบาททุกรายการค่ะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ เนื้อเก่าเนื้อสวยค่ะ ต่อไปหมายเลขเก้าค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระเกศชนซุ้มค่ะ องค์นี้มีรอยปริรอยแตกตามธรรมชาติของพระเก่าค่ะ มีคราบไข่คราบเก่าค่ะ องค์พระสมบูรณ์สวยงามค่ะพี่ๆ เนื้อหาสวยงามค่ะ เนื้อเก่าๆ เนื้อแก่งๆค่ะ มวลสารเยอะๆ พุทธคุณเยอะๆค่ะ ต่อไปหมายเลขสิบค่ะ เป็นสมเด็จองค์ดำค่ะพี่ๆ พระเกศทะลุซุ้มค่ะ ผสมผงตะไบทองค่ะพี่ๆ เนื้อหาของพระเก่าค่ะ เนื้อแห้ง เนื้อแก่ง เนื้อเก่าค่ะ พุทธคุณเน้นๆเลยค่ะ ด้านหลังเป็นพระเบญจภาคีค่ะพี่ๆ น่าเก็บน่าบูชา น่าสะสมค่ะ องค์นี้หมายเลขสิบค่ะ เป็นหมายเลขสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ค่ะ สองร้อย บาททุกรายการค่ะ สำหรับ อี พี นี้ค่ะ น้องต้องขอขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านค่ะ ที่สนับสนุนเมตตาเอ็นดูน้องค่ะ ขอบคุณที่ปิดพระไปแล้วกลับมาปิดกันซ้ำอีกค่ะ น้องขอฝากให้พี่ๆช่วยเป็นกำลังใจสนับสนุนน้องและเอ็นดูน้องต่อไปทุกๆ อี พี นะคะ สำหรับ อี พี นี้น้องต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ